ยินดีต้อนรับกลับสู่ MPV Auto Garage วันนี้เรามีสิ่งที่น่าตื่นเต้นอย่างมากสำหรับแฟนแฟนซูเปอร์ไบค์ทุกคน BMW M 1000 RR รุ่นปี 2025 จากภาพเรนเดอร์ดิจิทัลล่าสุดและข้อมูลที่มีอยู่ในตอนนี้ บอกเลยว่าคันนี้จะสร้างมาตรฐานใหม่ให้กับวงการรถจักรยานยนต์สมรรถนะสูง เตรียมพบกับการวิเคราะห์เจาะลึกทุกมุม ทั้งดีไซน์ประสิทธิภาพฟีเจอร์และราคาประเมินของเจ้าสัตว์ร้ายคันนี้ เริ่มกันที่ดีไซน์ก่อนเลยครับ BMW M 1000 RR ปี 2025 ยังคงสืบทอด DNA ความเป็นเรซซิ่งของ BMW ด้วยการเสริมหลักอากาศพลศาสตร์ให้ดียิ่งขึ้น ด้านหน้ามาพร้อมกับส่วนหน้าที่ดูเฉียบคมกว่าเดิม และอาจมีไฟหน้า LED แบบใหม่ที่ให้ทัศนวิสัยยอดเยี่ยม พร้อมกับเอกลักษณ์ที่โดดเด่นปีกแอโรไดนามิกซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของซีรีส์ M ถูกออกแบบใหม่ให้ดูกลมกลืนมากขึ้น ช่วยเพิ่มแรงกดขณะขี่ด้วยความเร็วสูง วัสดุคาร์บอนไฟเบอร์ที่ใช้ในแฟริง บังโคลนหน้าและช่วงท้ายไม่เพียงแต่ลดน้ำหนักแต่ยังเพิ่มความดุดันแบบสนามแข่งอีกด้วย ตัวถังน้ำมันออกแบบให้มีเส้นสายคมชัด สั้นกระชับตามสไตล์รถแข่งมองจากทุกมุมเหมือนรถที่ถูกสร้างมาเพื่อความเร็วโดยเฉพาะ สีของตัวรถในเรนเดอร์อาจจะเป็นโทนดำด้านหรือคาร์บอนด้าน พร้อมกับลายแถบ3สีของ M Motorsport ดูดุดันและทรงพลังสุดๆ ล้ออาจเป็นล้อฟอร์จออลูมิเนียมหรือคาร์บอนเต็มใบ เพื่อให้ควบคุมได้ดีขึ้นและลดน้ำหนักช่วงล่าง อุปกรณ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นกระจกมือลั่นหรือพักเท้าก็ถูกออกแบบมาให้พร้อมใช้งานในสนามแข่ง มาต่อที่เรื่องสมรรถนะหัวใจของ M1000 RR เลยครับแม้ยังไม่มีข้อมูลอย่างเป็นทางการ แต่คาดว่าจะยังคงใช้เครื่องยนต์ 4 สูบเรียง 999 ลูกบาศก์เซนติเมตรเหมือนรุ่นก่อนหน้าพร้อมเพิ่มแรงม้าเป็นประมาณ 215-220 ตัวให้ความเร็วปลายทะลุ 300 กิโลเมตร ชั่วโมง ได้อย่างไม่ยากเย็น ระบบ Shift Cam ของ BMW ก็น่าจะยังคงอยู่ปรับการเปิดวาล์วอัตโนมัติเพื่อให้แรงบิดดีทั้งรอบต่ำและรอบสูง เหมาะทั้งทางตรงและโค้งแคบระบบอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ ก็น่าจะครบครันทั้งโหมดการขี่ระบบควบคุมการลื่นไถลระบบป้องกันล้อล็อกขณะเข้าโค้ง ระบบ Launch Control และ Quick Shifter แบบขึ้นลงได้smooth กว่าเดิม ระบบกันสะเทือนหน้าจะใช้แบบปรับไฟฟ้าเต็มรูปแบบจาก Öhlins หรือ Marzocchi ให้ทั้งความสบายและการตอบสนองแบบรถแข่ง ระบบเบรกคาดว่าใช้คาลิเปอร์ M พร้อมจานเบรกคู่ขนาด 320 มิลลิเมตร ให้แรงเบรกที่แม่นยำสุดๆ แบตเตอรี่แบบน้ำหนักเบาและท่อไอเสียไทเทเนียมก็ช่วยเพิ่มอัตราแรงม้าต่อน้ำหนักได้อย่างดีเยี่ยม ภายในคอกพิทหน้าจอ TFT ก็น่าจะอัปเกรดให้ล้ำยิ่งขึ้นแสดงข้อมูล telemetric ระบบจับเวลารอบ GPS วิเคราะห์ข้อมูลการขี่และเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนได้ด้วย UI ที่ใช้งานง่ายและชัดเจนแม้กลางแดดจ้า สุดท้ายคือเรื่องของราคาแม้ยังไม่มีการประกาศราคาอย่างเป็นทางการ แต่จากรุ่นปัจจุบันที่เริ่มต้นที่ประมาณเครื่องหมายดอลลาร์ 36,000 ดอลลาร์สหรัฐเราคาดว่ารุ่นปี 2025 จะอยู่ที่ราวๆ 38,000 ดอลลาร์ถึงเครื่องหมายดอลลาร์ 40,000 ดอลลาร์สหรัฐแล้วแต่สเปคและชุดแต่ง M Competition สำหรับในตลาดอย่างยุโรปตะวันออกกลางและเอเชียใต้ราคาอาจสูงขึ้นจากภาษีนำเข้า และนี่ก็คือบทสรุปรีวิวของ BMW M 1000 RR ปี 2025 จากข้อมูลและภาพเรนเดอร์ล่าสุด มันไม่ใช่แค่จักรยานยนต์ธรรมดาแต่มันคืออาวุธแห่งความแม่นยำที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อสนามแข่งและถนนจริง สำหรับใครที่หลงใหลในความเร็วดีไซน์และวิศวกรรมระดับสุดยอดคันนี้คือสิ่งที่คุณไม่ควรพลาดแน่นอน อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดรีวิวสุดแรงแบบนี้อีก ที่ MPV AUTO GARAGE เจอกันใหม่คลิปหน้า